สวัสดีครับ เจอกับผมบีกัน Channel
เป็นไงวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้จะมาเอาสกูตเตอร์มาแข่งกับรถบังคับ
โอ้สกูตเตอร์คันนี้นะครับ
รถบังคับคันนู้นนะครับ
แข่งกับรถบังคับ นี่
แล้วก็นู่นที่มันไปไหนก็ไม่รู้
แล้วก็บิ๊กฟุตใช่ไหม
ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งมันสามารถเลียนแบบกันได้ถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งเลี้ยวมันก็จะเลี้ยวตาม
ว้า อืม เฮ้ยจริงเหรอแล้วเราจะบังคับได้เหรออย่างเงี้ย
อ่าไม่รู้ครับ
อ่ะลองดู
บีกัน Channel เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
มาตั้งแถวเลย ดูซิว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าจะสู้รถบังคับได้ไหม
ตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถว
บิ๊กฟุตคันนี้นะบิ๊กฟุตคันนี้นะ
เนี่ย
อืมบิ๊กฟุตคันนี้อ่าไปตั้งแถว นี่อ่าอยู่หลังเส้นขาวนะครับ
Okay.
โอเค ทุกคนพร้อมนะ
ยังไม่พร้อม
อ่าห่างหน่อยห่างหน่อยพอสเฟิร์สพร้อมนะครับ ฟังฟังนะครับ
Okay.
ให้ถึงเส้นขาวตรงกลางนะครับ ใครถึงก่อน ก็ชนะ
จะต่อให้สาม
เอ้ย จริงเหรอ
กันไม่เหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่า เดี๋ยวเราไปดู มาครับ เตรียมพร้อมนะครับ เฮ้ย จะชนะไหมเนี่ยใครจะชนะ ฟังเสียงนะ สามสองหนึ่งไปก็คือไปเลยนะ อ่าพร้อมนะ
Okay.
สามบิ๊กฟุตพร้อมไหมบิ๊กฟุตพร้อมไหม
พร้อมครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอ้ย รถเก๋งพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
Okay.
สกูตเตอร์
ไม่พร้อมครับ
เฮ้ย
พร้อมครับพร้อม
อ่านะ อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่ง
เฮ้ยแล้วใครบังคับวะเนี่ยบังคับสองคันเลยครับมันบังคับสองคันเลย
เอออย่าเพิ่ง อ่า พร้อมนะ อ่า พอส ประจำที่ครับ
Okay.
สาม สอง หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไป เฮ้ย ดูเพื่อน เออทำไมอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย เพิร์ททำไมไม่ไปครับไหนไหนบอกหน่อยทำไมไม่ไปครับ ทำไมอะรถเพิร์ททำไมไม่ไปลูก
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อย
เออสัมภาษณ์หน่อย ทำไมรถเพิร์ทไม่ไปครับ
มันบังคับกับเป็นนี่ครับมันบังคับ
หรอ
มันบังคับครับแล้วเพิ่งก็ไปบังคับต้านครับมันก็เลยไม่ไปครับเพราะมันบังคับต้านด้วย
Okay.
โอเค เดี๋ยวรอบใหม่ มารอบสองนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนบ้าง
Okay.
บีการให้บีการบังคับรถนี่รถของเพิร์ทนี่ หน่อย นี่ แล้วบิ๊กฟุตให้เพิร์ดใช่ไหม เดี๋ยวพอสลองไปขี่สกูตเตอร์ อ่ะ
อู้ตายแน่เพื่อน
จัดสถานที่แป๊บ อ่ะสำหรับรอบที่สองนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ พอสมาเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า เพิร์ดเป็นบิ๊กฟุต พี่บีกันนะครับ รถแข่งสีส้มหัวใจ เอาล่ะลุ้น รอบนี้ใครจะชนะนะ
คือมันบังคับกันได้
อ่ะ อ๋อ
ก็เลยยก
โอ้ไม่รู้แหละ ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ลองดู
ก็คืออันไหนอันเนี้ยอันไหนอันไหนมันแรงระหว่างบีกันกับของเพิร์ทเนี่ยอันไหนมันแรงกว่ามันจะบังคับของผม
เออ อ่ะ เอาไปทางตรงๆนี่แหละ โอเคนะ แม่นับแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย สองคันแล้วสองคัน ใครจะถึงคัน ใครจะถึงคัน
หยุดมัน รถไปแล้วเข้าเส้นใจเราเข้าเส้นใจแล้ว
มั่วมากมั่วมาก เฮ้ย มั่วจริงๆ อ่ะสำหรับรอบที่สามเป็นยังไง
ตรงนี้
อ่ะ พี่บีกันอยากจะตั้งกติกาเอง
อยากจะวิ่ง
โอ้โห พี่บีกันอยากจะวิ่งอีกแล้ว เพิร์ดอะ เพิร์ดยังใช้บิ๊กฟุตเหมือนเดิม
Okay.
พอสสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหมือนเดิม โอเค ได้ พี่บีกันถอดรองเท้าแล้ว เอา เอาพี่บีกันมีอะไรจะพูด มีอะไรจะพูด
ถ้าเกิดแพ้ก็หน้าแตก
อ่ะนะ เตรียมแล้วนะ
ร้อนเปิดเร็วสุดเลยนะ
สาม สอง หนึ่ง ไป พี่ เป็นไง สกูตเตอร์กับวิ่งอ่ะ ใครชนะ
พี่การ
อุ้ยพี่กันวิ่งชนะเหรอ โอ้ย รถ แล้วเป็นไง บิ๊กฟุตเป็นไงครับ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลย
จะมีอะไรจะบอกครับ ร้อนเท้ามาก
โอเคอะ สนุกสนุกคลิปเนี้ย พอแล้ว
เหนื่อย ไม่ได้วิ่งนานละบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์
Okay.
กดไลค์กดติดตาม ช่องบีกัน Channel ด้วยนะครับ
โอเค
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ